ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของการ เพิ่มสินค้านะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่ม หมวดหมู่ได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้มีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเพิ่มรายการสินค้า การเพิ่มสินค้าก็ง่ายๆครับ กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อสินค้า ครับ ใส่เสร็จ ก็มาเลือก ประเภทที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าเราก็สามารถที่จะเลือกได้สมมติว่า ผมเลือกสักหมวดหมู่หนึ่งปุ๊บ ทีนี้การขายโดยก็คือว่ามันจะเป็นขายแต่ละชิ้นหรือว่าเป็นน้ำหนักเราสามารถเลือกได้นะครับ ผมขายเป็นชิ้น ราคาขายก็สามารถตั้งได้ ต้นทุน จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ก็คือมันจะคำนวณให้ว่าเป็นกำไรขาดทุนตอนที่เราดูรายงาน report นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะสแกนบาร์โค้ดใส่บาร์โค้ดของตัวสินค้าได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราร้านเราขายเป็น แวต ด้วยหรือเปล่านะครับผม เสร็จแล้วก็กดบันทึกปึ๊บ นะครับ ก็จะมีรายการสินค้าขึ้นมาในนี้เลยราคาขายร้อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมีส่วนลดนะครับ มีเมนูส่วนลดที่ว่าเราสามารถที่จะ ลดทำเป็นลดห้าบาท ส่วนลดพิเศษที่เรา ไม่ได้ใส่จำนวนไว้ให้เราไปใส่เองนะครับ หรือว่าเป็นทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับละหน้าเพิ่มรายการสินค้าแล้วก็หมวดหมู่ ส่วนลดนะครับ